Thunderstorm ตาย
Nibble.
ฮ่า ฮ่า ตายก่อนกู
Incendio.
จ้า และก็จบด้วย
Nibble. Thunderstorm.
Thunderstorm เมื่อไหรจะแตกอ่ะ
Monster Book.
และก็มาถึงคราวของการเล่นสายฟ้า yeah. เราเคยเกริ่น deck นี้เอาไว้เมื่อตอนที่สายฟ้ายังโยนแบนอยู่ว่า deck มันนั้นเป็น deck ที่น่าสะพรึงกลัวเมื่อมาเล่นกับป้า แต่เมื่อป้ามาอยู่กับเราแล้ว deck ที่น่าสะพรึงกลัวนั้นจะไม่น่าสะพรึงกลัวอีกต่อไป เกิดมาขนาดนี้มันดีหรือ และ deck ที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้นั้นคือป้า McGonagall Thunder and Thunder ยะ มีชีวิตอยู่เพื่อ Thunder และตายไปพร้อมกับ Thunder นั่นเอง ไม่มีอะไรมากเลยกับการเล่น deck นี้ ผ่า Thunder ผ่า Thunder และก็เบิร์นด้วยป้านั่นเอง โดย Thunder ที่เราจะเอามาผ่าใส่หัวของอีกฝ่ายนั้น อยู่ที่เวล สิบสาม หรือโดนประมาณดอกละ สี่สิบสี่ ใช่ไหมนะ และเราก็จะโดนอีกฝั่งผ่าด้วยดอกละ ห้าสิบ บวก ไหนดูซิ
Inflatus. Incendio.
อยู่ที่เท่า ไหร่
Monster Book. Thunderstorm.
ปื้ม เปี้ยง ดอกละ สามสิบห้า หรอ ใช่หรอ <laughs> คุณพี่ผ่าดอกละเท่าไหร่นะกรุณาช่วยบอกตัว สามสิบสาม สามสิบห้า <laughs> แต่แต่แต่ Thunder เราจะผ่าแรงขึ้นเมื่อใช้กับการ์ดกอล์ฟที่เป็นเวล สิบห้า นั่นเอง แล้วบวกกับ Echo ตรงนี้เป็น หนึ่ง เป็นเวล สิบหก แต่ damage ที่ต้องร่ายนั่นก็คือ เจ็ด <laughs> และต้องร่ายแบบตอนเป็นการ์ดเบิร์นด้วย แปลว่าอะไร แปลว่าตอนที่เราใช้ Thunder แล้วนั้น เราไม่สามารถใช้การ์ดอื่นได้เลย ต้องรอ mana เพื่อจะใช้ เจ็ด mana แล้วผ่า Thunder ให้ได้เวล สิบหก นั่นเอง มาดูกันสิว่าการเอาชีวิตรอด <laughs> การเอาชีวิตรอดครั้งนี้นั้น อีกฝ่ายจะโดนเราผ่าหัวลด damage ไปเป็นแสนแค่ไหน บอกเลยว่าอีกฝ่ายจะต้องตัวเจ็บ เจ็บนิดๆนะ เจ็บนิดๆนะ เจ็บมันหมดแก่นิดเดียวหรือเปล่า โอเคหมอกหมอกเราต้องระวัง เราต้องระวังหมอกมากๆถ้าเมื่อไหร่เราใช้ผิด ไปใช้แบบลอยคู่หมอกหรือลอยคู่อิกเซนิโอเมื่อนั้น กลับบ้านได้เลยเพราะว่า ทันเดอร์เรา จะ ถูกขัดด้วยหมอกของตัวเอง มา มาเริ่มกันเลยดีกว่า แต้ม บอกเลยว่าจะไม่ขึ้นไปข้างบนอีกแล้ว นะ การเอาป้าเวลแค่นี้ไปอยู่ใน แปดพันหนึ่ง บอกเลยว่าผ่าใครไม่ตายเลย yes <laughs> ก็เลย เล่นมาเล่นมาแล้วก็แพ้เองด้วย แล้วก็ จำใจแพ้ด้วยแต่ส่วนมากก็จะแพ้เองถึงจะอยากชนะเขาแค่ไหน ก็ไม่ไหวอยู่ดี Oh my god ปะ เริ่มกันเลยดีกว่า ถือว่าเราเกินแบบพอหอมปากหอมคอบรึบมาเจอกับผู้ที่ชนะต่อเนื่องซุสโอ้เทพเจ้าสายฟ้าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เราแพ้สายฟ้ามากโอ้โหสิบเจ็ดเออ เออ เออ เราเท่าไหร่นะ สิบสามเขาเท่าไหร่นะสิบแปดเออ เออ มันช่างฟินอะไร
What do you mean? Now you're in trouble.
Monster Book.
yes
Thunderstorm.
ผ่าไป เฮ้ย
Incarcerate.
เฮ้ยอันนี้ต้อง
Incendio.
โอ้โหได้ทันเดอร์ใส่หัวเขา
I'll get you for this.
ชีวิตกูจบแล้วไหมเนี่ย
Standard Book of Spell.
อู้นี่ไงอ่าเขาผ่าดอกก็สี่สิบเจ็ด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 
Thunderstorm. Thunderstorm.
Nebula.
สี่สิบเจ็ด
Thestral.
โอ้โห แล้วโอ้โห เมื่อกี้เราใช้เมื่อกี้เราใช้นั้นไป
Cornish Pixies.
Phoenix.
เมื่อกี้เราใช้หมอกใช่ปะเราใช้หมอกนี่
Bombastic Bomb. Monster Book.
เมื่อกี้เราใช้อะไรไป วะ
Stand back. Inflated.
โอ้ยใช้อย่างอื่นบ้างก็ได้นก ไม่ตายไม่ตายหรอก
Just another Thunderstorm. Thunderstorm.
อ้าว
Oh, this isn't what the book said.
Nebula. Sorry, I let you down.
สามสิบห้า
Golden Snitch. Nancy Camus.
ทำไมมันช่างน่ารักน่าชังอะไรขนาดนั้นนะ ฮะ ปิ้งปอง
Nebula.
Thestral.
Thunderstorm.
โอ้โห โอ้โห
Fantastic bomb.
โอ้ยแล้วขัดไม่ได้เลยขัดไม่ได้เลย
Nebula.
โอ้อีดอก อีดอกทอง
Inflated.
You call?
Incendio.
Leave it to me.
โดนไปซะบ้างอีห่าจี
Monster book.
โอ้โห โอ้โหจบชีวิตที่กูทำมาทั้งหมดอะ
Sorry, I let you down. Thestral.
Inflate.
ชีวิตที่กูทำมาทั้งหมดนะ อ่ะ น่ารักปะ เฮอร์ไมจิ๋วก๊อปทันเดอร์ดอกละสี่สิบเจ็ดไปให้ ส่วนเรานั้นใช้ทันเดอร์ดอกละสามสิบห้าส่งไป เรา ไม่เหมือนกัน <laughs> เฮ้ยมันเป็นเด็กที่ดีดู มันเป็นเด็กที่ดีนะเล่นง่ายด้วยแต่ไม่มีเวล เฮ้ยอย่าประมาทดู <laughs> ไปกันต่อ <clears throat> เนี่ยที่จริงเราเราเจอเด็กเด็กที่เป็นเวทอ่ะคือถูกใจเรามากเลยเว้ยในการเล่นป้าทันเดอร์อ่ะ แต่แค่อยู่ผิดที่ไปหน่อย โอเค มา ประเทศไทยอย่างนั้นเหรอประเทศไทยช่วงนี้เรียกว่าช่วงหน้าฝนอยู่ด้วยเพราะงั้น Welcome to Thunder yes เอา เจอผู้เล่นที่ใกล้เคียงกันแล้ว น้ำตาจะไหล เจอคนที่ใกล้เคียงกันแล้วน้ำตาจะรอ
Inflatus. Incarcerous.
อ๋อฮะ ใช่ทั้งใช่นั้นเลยเหรอ
What do you want?
ไป
Monster book. Fantastic bomb.
Nancy Camus. Standard book, standard book of spells.
What do you Now you're in trouble.
Inflated.
Yes yeah
Ventus.
ไม่ได้เล่นหรอกนะไม่ได้เล่น โอ้หมายถึงเราอ่ะไม่ได้เล่น
Ventus.
<laughs> อุ้ยพุ่งเหรอ พุ่งสองอันแปลว่าต้องเก็บ
Inflatus.
เก็บรอยเอา ไว้
I'll get you for this.
เมื่อกี้เราใช้อะไรไปวะ
Side along apparition.
เมื่อกี้เราใช้รอยไปแน่นอนอันหนึ่งอยู่แล้วเพราะงั้นอีกอันหนึ่ง
Protego.
Tortoise.
ที่ควรเป็นอันนี้ โอเค
Thunderstorm. Nebula.
แอบ
Whomping Willow.
อ้าว โอเค โอเค
Whiz-bangs.
Incendio.
Yeah yes yes
Thunderstorm.
yes เออ
Glacius Max.
เออเออไม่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 วิ่งนั่นหรอไม่ไปวิ่งนั่นหรอ
Firecrown.
โอ้เชิต
Nebulous.
นี่ว่าละ ไปจ้าเปิดแมปแล้วทำไมต้องรีบเปิดแมปล่ะรีบเปิดแมปทำไม
Monster Book.
All right, everyone.
นี่ไงล่ะ
We're in this together now.
นี่ไงล่ะมีแต่ตัวเบิ่มเบิ่มคือลือ เพราะงั้น
Oppugno.
เราจะไม่ใช้ก่อน
Inflatus.
เออเราจะไม่ใช้ก่อน
Golden Snitch.
เดี๋ยวนะหาหามุมมาตรงนี้แป๊บ เออมาตรงนี้มาตรงนี้
Incar.
Real just another exam.
Incendio.
Sorry, mate.
Oh, this isn't what the book said.
Done for.
โอเค
Inflatus.
นี่ลอยเทม เอาดีที่มันไม่เบิ้ล
Standard book, standard book of
ทันเดอร์
Thunderstorm.
Firecrown.
โอ้โห ต้องบังคับใช้อ่ะเนี่ย
Thunderstorm.
Protego Diabolica.
Inflatus.
Time Turner.
โอ้โห เจอปู อู้หูเลย
Glacius.
เจอปูอู้หูเลย
Swelling solution.
Confringo.
Incendio.
อืม
Inflatus.
หายไปซะ เอ่อ
Nebulous.
ต้องรอมานาเยอะๆเลย รอมานาเยอะๆเลย รอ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 
Troll.
Nebulous.
Obscurus.
I'll take it from here.
ไม่ได้
Incarcerate.
Monster Book. Inflatus.
I'll take it. You're in good hands.
Thunderstorm.
Whomping Willow.
Thunderstorm.
Standard book of spe- standard book of spells.
อ่ะ มาทายเทยิงยิงยิง
Time Turner.
อย่าทำอย่ามาต่อก่อน
Jawu.
กลับบ้านไปซะ
Incendio.
For all who fight against evil.
เร่
Jawu.
โฮเช
Whomping Willow. Incendio.
Thunderstorm.
ทันเดอร์สตอม
Expelliarmus.
ตาย
Nebulous.
ฮ่า ฮ่า
Orb of water.
ตายก่อนกู
Incendio.
ซะ โอ้โห <laughs> แล้วเสียงตอนสุดท้ายมันจะเข้าใหม่ปะเนี่ย ตายก่อนกูซะจะเข้าใหม่มีนะ เข้าแหละมั้ง โอ้โห เจอรอนที่มีแต่ตัวใหญ่เบิ่มเบิ่มคือลือทั้งนั้นเลย ไม่เจอกองไฟ แต่มันกลายเป็นการ์ดเคาน์เตอร์อย่างหนึ่งเลยเหรอ พอเรียกรอนพุ่งออกมาแล้วเราแค่ใช้หมอกอะความสามารถรอนไม่ทำงานเลยเหรอ อันนั้นเราว่าเกินไปปะ อย่างน้อยก็รอให้อีกฝั่งแบบมีระยะเวลาหน่อยอะไรเงี้ย แล้วพอเข้ามาจากหมอก ก็ยังพุ่งไปอีกอะไรเงี้ย นี่มันโดนแก้ด้วยหมอกมันดูไม่โกงไปหรอ ไปต่อ <coughs> เอาจริงๆเอาจริงๆอะไร ไม่มี เรายังไม่ได้สนามสนามเราไม่ได้นำเสนอสายฟ้าเลยปะ ใช่ ยังไม่ได้นำเสนอทันเดอร์เลย อืม ถ้าได้นำเสนอทันเดอร์คงจะดีกว่านี้ นี่ยังไม่ได้นำเสนอทันเดอร์เลย มา เกมนี้เราหวังว่าเราจะได้นำเสนอทันเดอร์กัน แบบผ่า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  คือมันผ่าอยู่ก็จริงแต่ไม่ได้พูดถึงมันไง สิ่งที่เราพูดถึงก็คือตัวเราที่กำลังเอาตัวรอดอยู่ อืม แค่นั้น เจอกับ อ่าลำแบบนี้ เฮ้ย เจอเลขอื่นนอกจากเลขสิบแปดอาจจะลง เฮ้ย เนี่ยต่อให้เลือดเราต่างกันอะแต่เวลเราไม่ต่างกัน <laughs> โอเคไหมไม่
Bombastic bomb!
What do you Now you're in trouble.
Incendio.
เอาออกไปก่อนเลย เมื่อกี้เราได้เรียนรู้แล้วว่า
Thunderstorm.
โอ้
Firecracker.
อย่างนั้นหรือ อย่างนั้นหรือ คุณคือคนนั้นหรือ เดี๋ยวมันจะแยกตัวมาปะเนี่ยมันแยกตัว มันแยกตัวออกมา เรารู้ว่าคุณจะแยกตัว เฮ้ยเขาทันเดอร์เหมือนกันว่ะเขาทันเดอร์เหมือนกันว่ะ
I'll get you for this.
Never.
แอบ มา เราก็ทันเดอร์เหมือนกัน เพราะงั้น ได้เวลา battle กัน เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราใช้อะไรไปวะ
Side along apparition.
เราใช้ลอยใช่ปะเพราะงั้น
Thunderstorm!
Tego Total.
Thunderstorm อ่ะ อ่ะสามห้าสามห้าอ่ะอ่ะ yes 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 ถ่ายเข้าไปเส่งเข้าไป เวลา Thunderstorm
Just another exam.
Thunderstorm.
โอ้
Oh, this isn't what the book said.
โอ้ โอ้ยาสี่สิบสี่ยาสี่สิบสี่สี่สิบสี่
Cornish Pixies.
ยาแอบหมอก Thunderstorm yes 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 เดินเล่นกลางสาย
Thunderstorm.
โอ๊ยสี่สิบเจ็ดอ๋อ
Patch you up.
เดี๋ยวนะ ใช่เหรอ
Incendio.
ใช่หรือ
Incendio.
ใช่หรือแต่เรามีหมอกไง
Keep going. You've got this.
เรามีหมอกคุณมีเปิดหมอกหรือเปล่าล่ะ
Matiga, Thunderstorm.
อย่าคิดว่าใช้ได้คนเดียว
Thunderstorm.
แอมก็แฮบก็มีเหมือนกันห้าสิบเก้าห้าสิบเก้าอะไรห้าสิบเก้าฮะฮะ
Long
Thunderstorm.
ฮะฮะห้าสิบอะอะ Why you stop?
Inflatus.
Stop right now.
Protego Totalis.
Stop right now. โอเค โอเค เราจะ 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 โอเค
Inflatus.
Bombastic Monster Book.
Augmenti.
โอเค โอเค เขาใช้เขาใช้ damage ใหญ่ไปละ เมื่อกี้เราลอยใช่ปะ
Expelliarmus.
Nebula.
Thunderstorm หลบได้หลบได้
You cold?
I win
Leave it to me.
I'm win
Neb.
I'm win แล้ว จี จี guys
Thunderstorm.
จี จี guys I'm win I'm the
Inflatus. Inflatus.
winner
Fight against evil.
อะอะ
Thunderstorm.
I am winner
Thunderstorm. Incendio.
ตา
Sorry,
ย
I let you down.
<laughs> เออเอาจริงนะ Energy นี่คือดังทั้งบ้าน นะย่าน่าจะตกใจแล้วนะตอนนี้ <laughs> อ่ะบอกแล้วเราจะมาเป็นผู้ใช้ Thunder เหมือนกัน ไม่ได้ ถึงคุณจะผ่าดอกละสี่สิบห้าสิบถึงเราจะผ่าดอกละสามสิบสี่สิบแต่เราไม่เหมือนกัน เพราะเรามีอบิเกล <laughs> โอ้ย ผ่าก็น่ารักเกินสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกกันเป็นสิบเก้าก็ว่าอยู่ว่าดอกละห้าสิบกว่าทำไมอยู่ดีก็อัพขึ้นมา อย่างนี้นี่เองยะนี่แหละเขาเรียกว่าการนำเสนอ Thunder อย่างจริงใจ ดีที่อีกฝั่งเขาเล่นเป็นสายเทสตอน ถ้าเขาเล่นเป็นสายมอนนะตัวระเบิด เขาใช้เทสตอนใส่เราถึงสองรอบด้วยกันน่ะ หมายความว่าถ้าเขาเปลี่ยนไปสายมอนน่ะ โอ้โห ตัวระเบิดอะบอกเลย Come on guys Okay
Monster Book.
Oh shit Yeah
Magical Moon. Monster Book.
Me too Me too
Bombastic Bomb. Gubraithian Fire. Nebulous.
What do you want?
Now you're in trouble.
Me too.
All right, everyone.
Oh shit.
We're in this together now.
Inflator.
อย่า จ้ะ
Sorry, mate. I'm done for.
อย่าจ้ะ เมื่อกี้เราใช้อะไรไป
Blood Monster Book.
โอบาเจอร์ ทุกคนชอบบรัเจอร์โอ้นี่ไง
Monster Book.
I'll get you for
Never.
ไม่เป็นไรใช้ได้
this.
ใช้ได้ เพราะว่า
Fantastic Bomb.
มันอยู่ในนั้น
Manticore Move.
yes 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 โอเค ได้เวลาใช้แล้วละอืมอืม
Atmosphere Charm.
อ่ะ อ่ะโฮเชิตโอ้โหโดนจีนานซะด้วย
Nebula.
เขาเพิ่งใช้นั้นไป
Incendio.
โอเค
Really, just another exam.
Thunderstorm
I've got your back.
Thunderstorm ต้องใช้กัน ต้องใช้รอบ อันนี้ต้องโดน damage เอง
Thunderstorm.
Oh, this isn't what the book said.
Thunderstorm โอ้ shit
Inflated.
อาบิเกลออกไปก่อนเออเคลียร์อา บิเกลทีโอเคอาบิเกล
Manticore Move.
หายแล้วอาบิเกลหายแล้วอาบิเกลหายไปแล้วโอ้โอ้
That didn't go as planned.
shit โอ้ shit
Nebula.
Thunderstorm
Gubraithian Fire.
โอ้ shit
Atmosphere Charm. Thunderstorm.
Thunderstorm
Monster Book.
yes
Wizard Test Pupil. Incendio.
อย่ามาจีกูทำไมไม่ไปจีบุก
Monster Book. Incendio.
อ้าวเขาใช้นั้นไปแล้ว
I'll take it from here. You're in good hands.
Thunderstorm.
Thunderstorm
Just another exam.
โอ้ shit Holy shit
Gubraithian Fire.
Sorry,
Inflated.
I let you down.
Thunderstorm.
Thunderstorm เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Incendio. Atmosphere Charm.
อ่ะอ่ะ
Nebula.
แอบแอบเขาต้องตัวแตกตายไป
Monster Book.
Oh, this isn't what the book said.
Inflated.
ตัวแตกตัวแตก yes อ๋อ แต่ละมื้อแต่ละเกม อีกแล้วเหรอ นี่เรามาเดินทางมาถึงเจ็ดสิบสอง อ๋อและก็มาถึงเกมส่งท้าย ถ้าชนะแถมอีกเกมหนึ่ง ถ้าแพ้พอแค่นี้ yes พอเชื่อเธอว่าข้างบนน่ะมันน่ากลัว ใครที่เคยได้ไปดูเด็กแรดเด็กป้า จะรู้เลยว่า ข้างบนนั้นมันน่ากลัวสำหรับเราอะ มาเกมส่งท้ายหรือจะเป็นเกมแถมกันในอนาคต มาดูที่เกมนี้ yes เอเชียลำดับที่หกร้อยสามสิบอ๋อฮะ มาจากบ้าน what โอ้โอ้อวดาโอ้อวดาใช่ปะ yes ไม่เคยเจอคนเอาอืม I love อวดไม่เขามีอันนั้นอยู่ เต้นก่อน
Expulso!
โอเคทันอวดาใช่ปะเออจริงๆด้วยเห็นปะ
Nebulous! What do you want? Now you're in trouble.
Monster Book. Inflatus.
เดินไป
Inflatus!
เดินไป yes
Just another exam.
Fantastic Bomb.
อวดาอ่าฮะอ่าฮะ
Oh, this isn't what the book said.
เดินไป
Inflatus.
เดินอีกเออเอาสิมึงต้องหมดอ่ะหรือว่ามันจะไม่หมดนั่นสิ
Expulso!
หรือเขาจะไม่หมด
I'll get you for this.
หรือเขาจะไม่หมดอ่ะอ่ะอ่ะ
Nebulous!
อ้าวไม่ใช้ตอนนี้นี่ไม่มีตอนไหนแล้วนะไม่มีไม่ใช่ตอนไม่ไม่ใช่ตอน
Thunderstorm.
Golden Snitch!
yes yes บอก
Nebulous.
เราไม่ใช้แล้วนะรู้หรือยังรู้หรือยังว่าไม่ใช้แล้ว นะ
Cabrakian Fire!
รู้หรือยังว่าไม่ใช้แล้วนะเออไม่ใช้แล้วนะ
Incendio.
Inflatus!
โอ้
Expulso!
เออไม่ใช้แล้วนะรู้หรือยัง
Brilliant! Just another exam.
Thunderstorm.
เดี๋ยวนะ
Inflatus.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Inflatus.
เฮ้ย
Oh, this isn't what the book said.
โอ้ลีชิมา
Bombastic Bomb.
เรามา
All right, everyone.
Nancy Camus.
We're in this together now.
Incendio.
อะเอ้าเหมือนเราลืมเอ้าเหมือนเหมือนเราลืมว่าเขาเล่นอวดาแล้วทำไมเราถึงใช้เฮอร์ไมเอ้าแล้วเราบอกว่าเราจะไม่ใช้แล้วเราใช้เฮอร์ไมเพื่ออยากจะเบิ้ลทะเอ้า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 อะไรอ่ะทำอะไรลงไปอ่ะ <laughs> ที่จริงเอ้าทำอะไรลงเอ้าเราทำอะไรลงไปอ่ะแถมไงถือว่าได้แถมไงที่จริงเกมนั้นมันควรเป็นเกมที่เราได้เฉิดฉายทันเดอร์แต่ตามตามนั้นยะถือว่าได้แถมเกมไวแล้วตอนสุดท้ายก็ลืมว่าเขาครบสี่ stat แล้วเราก็ยังเดินไปข้างหน้างงกินนิ่มเลยเฮ้ยทันเดอร์เหมือนกันมาเบราทิกใช่ปะอ่าอย่างนั้นหรือ <coughs>
Niffler. What do you want? Now you're in trouble.
Yes.
Fire Crab.
Nebulous.
Gabrathian fire.
Incendio.
I'll get you for this.
Nimbus two thousand. Monster Book. Nebulous.
Side along apparition.
Yes.
Inflatus.
ลอยสิบแปดได้อยู่มั้ง เมื่อกี้เราใช้ลอยไปใช่ไหม ใช่ไหม
Nancy, come Golden Snitch.
เดินไป เดินไปเดินไปเดินไป
Fantastic Bomb.
Atmosphere Charm.
Nebulous.
เดี๋ยวนะ แล้วเราใช้
Gabratian Fire.
Monster Book. Inflatus.
Yeah ไม่เป็นไร เพราะมอนเราอยู่ในหมอก
Gabratian Fire. Fire Crab.
Yeah หายหมด โอ้ อันนี้แหละ อันนี้แหละ อันนี้แหละคือโจทย์ รอสิ
Flipendo.
อ่ะโอเค มาให้ตีฟรี โอเค I I love I love ตีฟรี
Brilliant! Just another exam.
Thunderstorm.
Thunder
Oh, this isn't what the book said.
ออกเขาออกเขาออกเขาออก เออเขาออกเขาออกเขา
Thunderstorm.
ออก Thunder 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 Thunder
Golden Snitch. I'll patch you up.
Thunder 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 Thunder
Incendio.
Keep going.
หายไป
You've got this. Atmosphere Charm.
ถึงเวลยังยังยัง
Whiz Bangs.
เราว่าเราเราต้องมีคอนเทนต์เราว่าต้องมีคอนเทนต์ก่อนจบ
Gabratian Fire.
อย่าเราว่าต้องมีเราต้องมีคอนเทนต์ก่อนจบ
Gabratian Fire.
เราว่าต้องมีคอนเทนต์ก่อนจบ
Fantastic Bomb.
Fire Crab.
อย่าเราว่าต้องมีคอนเทนต์ก่อน จบ
Monster Book.
Whiz Bang.
เอ้าเป็นโดนด้วยนะตอนท้ายอะมา
Side along apparition.
เราว่าเราต้องมีคอนเทนต์ก่อนจบ
Thunderstorm.
Thunderstorm
Aguamenti.
อย่ากรีดร้องแล้วละสิ Thunderstorm
Thunderstorm. I'll take it from here. Stand back.
กรีดร้องซะ
Golden Snitch.
ส
Nimbus two thousand.
ิ Thunderstorm
Thunderstorm.
Whiz Bang.
Sorry, I let you down.
Thunderstorm
Incendio.
Atmosphere Charm. Whiz Bang.
Inflatus.
Thunderstorm
Flipendo. Gabratian Fire.
และก็จบด้วย
Nebula. Thunderstorm.
Thunderstorm
Whiz Bang.
เมื่อไหร่จะแตกอ่ะ
Monster Book.
เบาเสียงอยู่แล้วสิ <laughs> อย่าให้รู้นะว่าเบาเสียงนะ <laughs> <coughs> อ๋อโอ้ยเจ็บคอ ขออย่างเดียว ขอให้เสียงตอนพูด Thunderstorm เข้าใหม่ ขออย่าให้โปรแกรม โอ บี เอส นับเสียงเมื่อกี้ว่าเป็นเสียงรบกวนเลย เพราะไม่อย่างนั้นมันจะไม่มีเสียงอะไรเลย <laughs> อ่ะ yes ก็จบกันไปเรียบร้อยสำหรับ Thunderstorm ป้า McGonagall เห็นถึงความแบบโอเวอร์ของมันหรือยัง ยา นั่นแหละพลังแห่งความ overpower ของ Thunderstorm เมื่อกี้ตอนสุดท้ายที่เราโยน Incendio ไปที่มุม map ตรงนั้น อันนั้น เพราะว่าเราเขาเรียกว่ากำลังทำท่าทางแบบไม่ได้มองจออยู่ เออ ใช้แค่แบบ Thunderstorm พร้อมกับกรีดร้อง เพราะงั้นก็เลย ไปอยู่ตรงนั้น <laughs> นี่แหละความน่ากลัวที่ที่เรารู้สึกว่า แต้มก่อน แปดพันหนึ่ง น่าเอาไปเล่นมากๆกับ Thunderstorm อันเนี้ย แล้วลองคิดดูว่าถ้าคุณนั้นเวลสิบเวลมากกว่านี้ แล้วคุณเอาไปใช้ใส่อีกฝั่งอะอีกฝั่งจะตัวแตกเร็วแค่ไหน มันอาจจะรับไม่ใช่รับมือ มันอาจจะเขาเรียกว่าไม่เสถียรเท่ากับเฮอร์ไมโอนี่ก็จริง แต่ท้ายเกมอะโอเวอร์กว่าเฮอร์ไมโอนี่สองเท่านะ คือเฮอร์ไมเฮอร์ไมโอนี่ Thunderstorm จะเน้นความต่อเนื่องของการใช้ Thunder ใช่ปะ แต่ของป้า มันจะเป็นเรื่องของความ burst Thunder ออกมาอะไรเงี้ย คือเรียก Thunder แบบบึ้ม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 อ่ะ คืออีกฝั่งเลือดเยอะแค่ไหน มันจะหายภายในแบบเสี้ยววิได้เลยอะไรเงี้ย ถ้าถ้าไม่ใช่ deck deck มอนตัวใหญ่ แต่ถ้าคุณตัวคุณมีการ์ดใหญ่เท่ากันคุณก็เคลียร์มันได้ และไม่ต้องพูดถึงว่าถ้าคนที่เวลเยอะกว่าอีก อีกฝั่งจะต้องกรีดร้องนะ เดินไปทางไหนก็เจอแต่ Thunder เพราะงั้นการที่คุณไม่ใส่หมอกนั้นคือกับฆ่าตัวตาย เอาล่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See you later แล้วเจอกัน เป็นยังไงล่ะสุดท้ายก็ได้คอนเทนต์